อากาศก็หนาวค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อากาศเย็นแล้ว เย็นลงบักคักเลยค่ะ เอางัวมาล่ามแต่ดึก ฮาย แต่หนาวมาก นี่ ตัวดื้อ <laughs> ตัวตึง ดื้อครับ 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 โอ้ย ทุกคนเอ้ย งัวตอนนี้งัวลงบักคักเลยค่ะ ขายได้บ่ได้ราคา จักว่าเกิดอิหยัง วิกฤตอิหยังขึ้นเนาะ แต่ว่าเว้าถึงว่าเลี้ยงไปก็บ่ค่อยอยากขายดอก ผู้ใดสิอยากขายเนาะ เนาะ เนาะ ผู้ใดสิขายบักหล้าเนาะ เลี้ยงไปก็บ่อยากขายค่ะทุกคน ฮักผูกพัน ที่จริงอยากมีนาจักท่ง พอสิได้เลี้ยงงัวค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงงัว แต่ว่าอยู่นี่มันอยู่ไกลเมืองโพด แล้วทีนี้นาก็บ่มีนาเป็นของเจ้าของเนาะ ก็เลยต้องมาอาศัยนาผู้อื่น ตอนนี้ก็เวลาเอาเข้าคอกก็ยาก ไกลบ้านอยู่เด้ค่ะ คันสิตัดปัญหาว่าขายออก ราคางัวตอนนี้ลงคักเลยนะคะ นี่นายฮ้อยมาเบิ่ง ตอนซื้อมา ซื้อมาตอนท้อง 1 เดือนนะคะ 37,000 แต่ว่ารู้สึกว่าซื้อตอนแพงนะคะ แต่ตอนนี้นายฮ้อยมาเบิ่งนี่ สองแม่ลูก สองแม่ลูก นี่ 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 งัวไทยกลางนะคะ ลูกมันก็สิผสมบราห์มันนี่ล่ะ ตัวอ้วนๆ ไปแล้ว ให้สอง เอ้ย ให้ 30,000 30,000 ปลายค่ะ พี่น้อง สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ข้อยก็บ่อยากขายแล้ว ให้ 30,000 ซื้อมา 37,000 ลูกตัวใหญ่ส่ำนี้ นี่ลูก ตัวบักใหญ่ ให้ 30,000 ปลาย ก็สิ 38,000 39,000 นี่แหล้วนะจ้ะ บ่ถึง 40,000 เนาะ ข้อยทำใจขายบ่ได้ดอกจ้ะ เลี้ยงมาเป็นเกือบ 2 ปี ท้องก็ปีหนึ่งเนาะ 9 เดือนกว่าๆ ออกมาอีกนี่ก็ 7 เดือนนี่ ไอ้หนุ่มน้อยได้ 7 เดือน สิให้ข้อยขาย 39,000 ได้กำไร 2,000 ข้อยบ่เอาดอกจ้ะ ข้อยอดสาเลี้ยงไป ลูกชาย นายฮ้อยกดราคาคัก เพิ่นอ้างแต่ว่างัวลง แต่ว่าเพิ่นบ่เบิ่งเดะ เวลาเพิ่นขายให้เขา แพงบักคัก ลูกกับแม่บ่คือกัน เพราะว่านายฮ้อย อั่น ตั๋ว น่าสิตั๋วขายล่ะค่ะ ว่าท้องกับลูกบักพริกแดงพะนะ โอ้ย พริกแดงมาหยังมาเทา เทาโบดบราหมันคักคัก เนาะดื้อเนาะ ดื้อครับ ดื้อกำลัง แม่เพิ่นบ่ค่อยให้กินนมเลยค่ะ กินแหน่ โดนโดนสิกินแหน่ โอ้ย ไปแล้วไปหาหมู่เพิ่น <laughs> หมู่เพิ่นมาไปบุ แม่เพิ่นก็เริ่มให้หย่านมแล้ว 7 เดือนแล้วเนาะค่ะ เริ่มสิขึ้น นับไปอีก10กว่ามื้อนี่ก็ขึ้นแล้วค่ะ เห็นนั่นพ่อใหญ่เลาบอกเนาะ เลาว่าตอนแรกมันมีน้ำใสใสออกมานะ ตอนนี้มันก็ร้องอยู่หมดมื้อล่ะ แต่ว่าขึ้นบ่แรงพะนะ มันขึ้นรอบแรก มันขึ้นอยู่แต่ว่ามันบ่แรง มันเหมือนมันบ่ทันได้เต็มที่ ต้องรอรอบสองก่อน ก็นับไปอีก20มื้อเด้อพะนะ ก็เลยนี่ก็เหลืออยู่10กว่ามื้อ นางก็อยากขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็สิหาเงินมาผสมงัว หาเงินมาผสมงัวต่อไปนะคะ เว้าเรื่องขายหนูบ่อยากขายจักเม็ดเนาะ อยากเลี้ยงไปจั่งซี้ แต่ว่าถ้าบ่มีเวลาก็มันก็แย่ เนาะ สีนวลเนาะ พู้นเพิ่นอยู่เทิง เพิ่นบ่ค่อยอยู่กับหมู่ บ่ค่อยอยู่กับแม่เพิ่นเดะค่ะ เพิ่นสิแนมหาหมู่ จักหน่อยเพิ่นก็แล่นตะแล่นตะแล่นตะแล่นไปลูกชาย ไปหาหมู่ ฉันกินหญ้าดีดีบ่เลือกหญ้าดอก กินฮอดใบไม้ งัวไทยกลางนะคะ บ่ถึงขนาดว่าเป็นงามว่าหยังนะคะ แต่ว่าสีมันก็ให้อยู่ สีก็แดง ช่วงที่ซื้อมามันก็ประมาณน้อยๆจั่งซี้ล่ะ น้อย แต่ว่าท้องเขาบ่ได้ใหญ่จั่งซี้เนาะ แม่คล้ายๆว่ายังเป็นสาวๆอยู่นะคะ คือจั่งงัวเด็กน้อยนี่ล่ะ แล่นกระเติงกระเติงกระเติง งัวไล่ทุ่งนะคะ กินดีคัก ยามมื้อแลงนี่ไข่อุ้งปุ้งท้องเพิ่น หญ้าก็นี่ล่ะค่ะ เล็มนำหมู่นี่ล่ะ หญ้าก็บ่ค่อยมีดอกค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลา มันบ่มีเวลาที่สิแบบว่า ถ้ามันไกลน้ำหลายก็ มันก็บ่มีเวลาเอามันมากินน้ำ เพราะว่าพักเที่ยงก็ได้ขับมอไซค์มา พานางมากินน้ำ น้ำอยู่ตรงข้ามนี่ค่ะ ข้ามทางไปก็เป็นสระ เลี้ยงงัวแบบทรหดอดทนนะคะ <laughs> นาก็บ่แม่นที่ของเจ้าของเด้นี่ แต่ก็อยากเลี้ยงเพราะว่าชอบ ชอบรักสัตว์แหมค่ะทุกคน เลี้ยงอิหยังก็อยากเลี้ยงให้มันดีที่สุดนะคะ รักสัตว์ รัก คันได้เลี้ยงแล้วก็บ่อยากขายเดะ ขายไปก็สิน้ำตาแตกน้ำตาแตนแหล้ว ฮ้องไห้นำมันล่ะค่ะ ย่างหลายเลยลูก เลือกกินคักเนาะ เอ้ย กินแต่หญ้าอ่อน ที่จริงงัวตัวนี้กินแบบบ่เลือกคัก หญ้าแก่ๆนี่มันมัก แต่ว่านี่หญ้าอ่อนหลาย ย่างกินคัก เหมือนนางสิขึ้นแล้วล่ะ เริ่มอยากขึ้นแหน่จักหน่อย ยกหางยกหยัง บรรยากาศ โอ้ย ลมวอยๆ ค่ะทุกคน เบิ่งต้นไม้ ลมวอยๆ หนาวหนาว ตื่นเช้าๆก็หนาว แต่พอยามเที่ยงๆก็พออยู่ได้อยู่ ร้อนอยู่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าถึงว่าบ่มีเวลาเลี้ยงก็สิขาย แต่ว่าพอสิขายอีหลีก็น้ำตาตกในล่ะค่ะ คิดฮอด คนมันผูกพันเนาะค่ะ เทิงมันค้ำมันคูน เทิงแบบย่างไปจั่งซี้จับก็ได้ แต่ว่าแม่มันจับบ่ค่อยได้ดอก พู้นลูกมันค้ำคูนคัก จับได้แบบว่ามันหยอก มันอันนี้แหม มันเชื่องแหมค่ะ เอิ้นเข้าคอกจั่งซี้ก็เอิ้นง่าย ลูกชายพู้น เพิ่นไปกินเทิงเทิง กินหญ้าแห้งในนั้น หญ้าอ่อนบ่กิน <laughs> พู้น ลมพัดว่อยๆ บรรยากาศ บรรยากาศ จักหน่อยก็ควายงัวเต็มทุ่ง สายๆ เพิ่นมีเวลาเนาะ เพิ่นอยู่บ้านอยู่เรือน เฮาแล้วเฮ็ดงาน ฟ้าวเอางัวออก ฟ้าวอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน งัวตัวนี้มักหญ้าแก่ หญ้าอ่อนมันย่าง ดื้อครับ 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 กินหญ้าแก่ข้างเทิง มาทักทายพี่น้องซื่อๆ ดอกค่ะ มาเว้าสู่กันฟังเนาะ ว่าโอ้ย ใจหนึ่งอยากขายอยู่ ย้อนยาก แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ยื้อเวลาไว้ เพราะว่าความผูกพัน ถ้ามีไฮ่มีนาคือเขาก็เลี้ยงพู้นแหล้วจ้ะ ให้มันเต็มคอกพู้นแหล้วเนาะ เต็มทุ่ง แต่นี่ก็ยาก บ่มีไฮ่มีนาคือเขา สิปล่อยถิ่มก็บ่ได้ แล้วราคางัวตอนนี้มันก็ตกต่ำคักนะคะ แต่ว่ายามซื้อเนื้อนี่แพงบักคักเด้อค่ะ 200 กว่าบาท 270 พู้น ห่าลางร้านก็ 280 บัดยามซื้องัวซื้อถูกคัก เอ้ย ขี้ร้ายคักเนาะพี่น้อง ถ้าขึ้นคาวนี่ก็สิหาพ่อพันธุ์ดีๆจ้ะ หาพ่อพันธุ์ดีๆใส่ออกมาเบิ่งสิเป็นสีแดงใจวายบ่ อันนี้คือตัวนี้ซื้อยามท้องก็บ่ฮู้นำเขาว่าเขาสิผสมให้อิหยังเนาะ ก็ตั๋วว่าพ่อพริก เอ้ย อันลูกพริกแดงผสมกับลูกพริกแดงบ่นะ พริกแดงจั่งใด พริกแดงจั่งใด สีเทาโบด ก็ว่ามันเท่านั้นแหล้วเนาะ ตั๋วเป็นคัก นายฮ้อยก็ได้ นี่ก็สิหาพ่อพันธุ์ดีๆใส่ ใส่ไปเลย ลงทุนไปเลยนะคะ ถ้าอยู่ฮอดปานนั้น <laughs> โอ้ย แดดเริ่มออกแล้วค่ะทุกคน ก็พอมีแฮงอยู่ พอมีแดดรำไร ลมวอยๆ แต่ว่ามีแดด ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้เกษตรบ้านนาชาแนล สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ